ตกใจเสียงไอ้ปืนยิงตุ้มหูใช่ไหมคะแล้วก็มันก็เจ็บจี๊ดๆแต่ว่ามันก็เจ็บแป๊บเดียว
ที่เขาตกใจคือตกใจเสียงเหรอคะแม่
ก็ร้องแป๊บเดียว เดมี่ตอนนั้นเดมี่ร้องเพราะว่าเจ็บหรือว่าตกใจเสียงลูก ฮะ
ใช่อะไรคะ น่าจะเจ็บนิดนึง
เดี๋ยวว่าน่าจะเจ็บนิดนึงแหละใช่
เจ็บนิดนึง
เพราะว่ามันก็เจ็บอยู่
เดมี่เขาเป็นดูเป็นแบบผู้หญิงแบบแนวที่เขินไหมอะแม่
อะไรนะคะ
เหมือนเขาดูเป็นเขินๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่บ้านเขาดูไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
หนอหรอหรอ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> คือบางทีก็จะพูดจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็จะแบบเขินไม่พูดก็แล้วแต่
จริงๆอยู่บ้านกับอยู่ข้างนอกจะแบบคนละสไตล์
ก็คล้ายๆกันนะคะแล้วแต่วัน บางวันก็แบบพูดเยอะบางวันเอ้าไม่ทำ <laughs> บางวันก็จะพูดเยอะบางวันก็จะไม่พูดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อารมณ์ เนาะเนาะ
นะ no no stop stop
เนาะเนาะ ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน
ตีเอาละเอาละ
อยู่บ้านเป็นแบบนี้ไหมคะมีทะเลาะกันบ้างไหมคะ
ตีกัน ตีกันได้ stop
ไอ้เนาะเนาะเนาะ
stop stop
อันนี้คือเรื่องปกติใช่ไหมแม่
เนาะเนาะ
ปกติ
ใช่ คือ
stop it I mean no
ตอนนี้คนเล็กเนี่ยก็พี่ๆเขาก็จะรักจะเล่นด้วยแต่สองคนเนี่ยจะทะเลาะกันบ่อย
no พี่จะไม่ยอม
มากค่ะช่วงนี้
No hitting
อยู่บ้านใครเจ๊ใหญ่สุดคะคนนี้ใช่ไหมคะ
คนนี้ก็จะ
แม่พี่ก็ต้องยอมตลอดเลยไหม
เขาก็ยอมแต่บางทีก็ไม่ยอมเหมือนกัน
แย่แย่กันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แย่กันไป
เนาะเนาะ
แกล้งจะผลักให้ตกเก้าอี้
เนี่ย
เขาใช่เพราะเห็นพี่นั่งบนเก้าอี้แล้วก็อยากผลักให้ตก
แล้วอยู่บ้านเรามีมาตรการอะไรยังไงจัดการแบบอะไรอย่างเงี้ยแม่
ก็ถ้าเราเด็ดขาดอะ